ได้บ่บ่าวต้น
โอ้
โอ
บาพุ่ม้
ย
ดูที่ละกุ้งโอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
ถังมาเบิ่งบาพุ่ม
ทางทางใส่
เบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องนะ
น้ำกันพี่น้อง โอ้ยกุ้งพี่น้อง
อุ้ยกุ้ง
โอ้ my god พี่น้องเอ้ย
โอ้ยที่ละพี่น้อง
เอออันแรกเลยพี่น้อง
หมานหมาน
อืมเดี๋ยวเราไปซื้อมาใส่อีกเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่น
เป็นเป็นเลยพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตชาวบ้านครับมื้อนี้ <laughs> ถ่ายคลิปสองมือซ้อนเลยครับพี่น้องเอ้ย
ครับผมก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภสุขคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวต้นกับบ่าวภูมิเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่าวต้นกับบ่าวภูมิสิพาไปใส่กุ้งครับพี่น้องนี่ครับ แนวใส่กุ้งครับ ไปซื้อมาไว้ตั้งแต่โดนแล้วครับพี่น้อง
หัวอาหารกุ้งครับ
เออหัวอาหารกุ้งครับพี่น้องแนวนี้ครับกับไข่สองหน่วยแม่นบ่ใส่หน่วยเดียวเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่ ใส่หน่วยเดียวกับพ่อ
เออใส่ไข่แดงนะครับเพื่อเป็นการให้มันข้าวครับ
อืม
นี่ครับเป็นหัวอาหารของมัน นี่ ต้นกำลังปั่น
นี่ครับปั่นแบบนี้ครับ
ครับปั่นล้ำ
มันจะมีหม่องใส่ของอาหารมันอยู่แล้วครับ
อืม นี่แหละครับ
ก็เสียกผูครับ
ว่าบ้านนี้สิพาไปเบิ่งตอนใส่เนาะบ้านพี่น้อง นี่แหละครับหัวอาหารมัน นี่หัวอาหารกุ้งม้วนหัวอาหารมัน <laughs> โอ้เขาดีเนาะบ้าวต้นเนาะ
มันมากตัวบาพุ่มเลยเขามากอืมมันจะไม่ติดขอบ
อ้าวครับพี่น้องผมกับบ่าวต้นเนี่ยมาถึงบริเวณการใส่กุ้งแล้วครับ
ครับหมองแรกที่เฮาสิใส่ครับ
ใส่แนวใดบ่าวต้น
นี่หมองแรกเฮา หมองนี้มันสิปักลงดินได้
อ๋อ ใส่หัวอาหารเรียบร้อยครับผม
แม่นครับ
นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนแรกนะครับพี่น้อง
จังซี่ครับ เดี๋ยวมันก็เข้าไปกินหัวอาหารครับ
ครับอยากสีมืดครึมๆไหมจังหน่อยเห็นบ่ตะเว้นเป็นยังไงพี่น้อง มืดเนี่ยพี่น้องเห็นบ่
มา
ไปไปต่อไป นี่ครับอีกหมองนึง ปักไว้นะครับ อื่นค่อยสิมายามให้เบิ่ง
แม่นครับ
เอาจมน้ำไม่ไว้ให้บ่บ่ต้น
แม่นเดี๋ยวมันติดลอยขึ้น
อืม
อ่าปลูกไว้
นี่ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ
มันก็เข้า
นี่หาอยู่กินแบบอีสานครับเห็ดบ่มีก็สิ ทายกุ้งบาดนี้ นี่ครับ บ่าวต้นกำลังย่างไปใส่ครับ อ่านี่ครับใส่กุ้ง
อีกหมองนึงครับ
อีกหมองหนึงครับ หมานมาเนาะพี่น้อง
<laughs> มื้อเช้าถามดูไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ถ่ารุ่นไปนำกันตอนเด็กๆนะครับพี่น้อง
แม่นพูดละตีสามตีสี่ครับ
อืม
เดี๋ยวสิบเสียเฮา
อันที่เท่าไรวะต้นนี่
มา นี่อันที่หนึ่งสองสามนี่อันที่สี่ครับ
ครับใส่อันที่สี่กับบาวพุ่มอีกหาอันนะครับใส่เป็นสิบอัน อืมกวดออกก่อนนะครับ ได้ว่าว่าต้น
ได้อยู่ครับ
เอาเอาหญ้าปกเนาะครับ
จะอยู่อยู่อยู่พี่น้องเอ้ยอยู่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 
อืมอยู่อยู่ ป้าบันนี่ใส่อันที่หากันเลยครับ นี่ก็บาวผู้มีหาอัน
ครับ ที่หาครับ
นี่ผาไล่คือเก่าพี่น้อง ระวังเด้อบาวต้น นี่ครับ
อีกหมองนึงครับ
สีมานบ่พี่น้องรุ่นไปน้ำกันนะครับ ระวังนะบาวต้นระวัง เอาหญ้าปกไว้นะครับ
มามาพู
ระวัง อ่ะ นี่ก็บาวผู้ นี่หาอัน เดี๋ยวสิพาไปดักกบพี่น้อง นี่ครับใส่หมองขอตอ ระวังสากับมันหน้าครับ
มันน้ำมันหล่นตรงนี้ครับ
เออน้ำมันหล่นครับ อืม
นี่ครับ
ปกไว้ครับ
นี่ก็มาใส่ฝั่ง
เหลือจากการเบาต้นเหลือสี่อันเนาะ
สี่อันมาพู สี่มาใส่กี่นะ
เออ ปากลงไปนะครับ มันสิมีหูอยู่สี่หูแม่นบ่ปลาต้น
เอ่อแมนบาพุ่มมีสีหู
อืม
อยู่ เอาใหม่นะบาพุ่ม
เออ
ถึงมาได้ปะล่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
บ่ได้
ปากได้บ่เออซ้ำมันก็พอละ
อ่ะ
ได้บ่
ครับ
อืม
ยังอีกสามอันครับ
นี่ครับเป็นบรรยากาศทงไฮทงหน้าครับ ป้าบัดย่างไปกับเบ้าต้นเลยครับ อืม อ่าบูหญ้าไปนะครับพี่น้อง บูทก็บ่ได้ใส่อยาว่าพวกผมเด้อครับ <laughs> นี่ครับเบ้าเบ้าต้นที่ไปใส่ทางพุ่น ใส่ทางหุ่นบ่เบ้าต้น
แมนแมนพี่หลานมาพี่
อ๋อ อันที่เท่าไหร่ว่าต้นนี่
อันนี้อันที่แปดครับ
อันที่แปดนะครับเขาซื้อมาสิบอันนะครับ
อยู่บ่
อยู่บ่
บ่รู้กันมีใหม่มันเอาบาพู
เออ หาหาเบิ่ง อยู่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 บ่
บ่อยู่
เออ ตั้งไว้
นะครับ
ได้อยู่เนาะ
ไปอยู่มา
ไปนำเอาต้นไปเลยครับใส่น้ำขอบสาครับ ผุนฟังผุนเขาใส่มาแล้วครับ ครับอันที่เก้ามันบ่อันที่แปดเลยเนาะ
อันที่เก้าครับ
อืม
อยู่บ่
อยู่ ให้มันอมน้ำก่อนบ่ต้น จังสิอยู่ เอออยู่เนาะ
อาจจะอยู่ครับ
นี่แหละครับ นี่ครับอันสุดท้าย อืม มันจมบ่
จม
เออ
ไป
ไปไปพี่น้องมื้ออื่นค่อยมายามเนาะบ่าวต้นเนาะ
นะครับตีสี่กับตีห้าหมดแล้วครับ
ตีสี่เออตีสี่ตีห้าเนาะ
เพราะมายามเช้ามันกุ้งมันเห็นทางออกมันก็สิออกครับ
อืมเราต้องมายามตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนาะ
แม่น แม่นแม่น
บ่าวต้นบ่าวต้นลุกไปยามกุ้ง เออพี่น้องขณะนี้เป็นเวลาประมาณตีห้าครับไปยามกุ้งกันเลยครับ
ตีสี่กว่า
เออตีสี่กว่าเนาะ
แม่นครับ
ไปยามกุ้งกันเลยครับ ครับก็มาถึงหม่องยามกุ้งแล้วครับนี่
ครับ
นะครับ
อันแรกบาพุ่ม
แม่น
บ่สิมานบ่
ไหนพ่อพ่อต้น
โอ้บาพุ่ม้
โอ ย
ดูที่ละกุ้งโอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
เอาถังมาเบิ่งบาพุ่ม
ถังถังใส่
อืมเบิ่งเบิ่งนะพี่น้องนะ
อืม มาน้ำกันพี่น้อง โอ้ยกุ้งพี่น้อง
โอ้ ยกุ้ง
โอ้ my god พี่น้องเอ้ย โอเค
โอ้ยที่ละพี่น้อง
เอออันแรกเลยพี่น้อง
หมานหมาน
อืมเดี๋ยวเราไปซื้อมาใส่อีกเนาะว่าต้นเนาะ
แม่นแม่น
พุ่นนะ กุ้งเป็นเป็นเลยพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตชาวบ้านครับมื้อนี้
อืม
<laughs> ถ่ายคลิปสองมือซ้อนเลยครับพี่น้องเอ้ย
เอาเอาน้ำใส่ในจังหน่อยบ่พุ่ม
เออน้ำใส่ไหม นี่ครับเป็นเวลาประมาณตีสี่กว่าเนาะพอต้นเนาะ
แม่นตีสี่สามสิบบ่ตีสี่สามสิบสามบ่
อืม อืม เอาเอาเอาหญ้าใส่มันแหน่มันจังบ่ตายไหม มันจังก่อได้ไหม เออ กุ้งใน ถังครับ อันแรกเด้ครับพี่น้องแค่อันแรกเด้ครับนี่ อืม ไปเบิ่งกันเลยครับอันที่สองมันเป็นแนวใด ผลนำบาวต้นไปเลยครับ นี่ครับหม่องอันที่สองครับ
สอง
อันที่สองจะเป็นแนวใด หนึ่งสองสามบาวต้นยกเลย
โอ้ยโอ้อันนี้ก็มีอยู่ครับพอได้อยู่
มีอยู่บ่ พอได้อยู่ติ
อุ้ยหลายอยู่หลายอยู่หุ่น
นั่นเห็นบ่
หุ่นนี่ติล่ะ
อืมบ่เชื่อบาวภูมิมีไปใส่กันหน้าพี่น้องว่าน อืม อืม ได้อยู่พี่น้องเอาไปขัวเนาะ
นี่ครับโอ้ได้หลายเติบ
อืม อันที่สองไอ้นี่ ไปไปเบิ่งอันที่สามบาทพี่น้อง
เอาอันนี้ก่อนครับ
นำบาวต้นไปเลยครับ
ยังกลับมาเอา
ครับมาเบิ่งอันที่สามกันเลยครับ
อันที่สาม
หมานบ่อันนี้หนึ่งสองสาม
โอ้อันนี้บ่ได้ว่าพุ่ม
เออเพราะว่ามีอยู่ในกันหน้าเด้
อืมถ้าต้องใส่ทางนี้เนาะ
เออต้องใส่ในสา อันที่สามบ่ได้เลยครับ
อันที่สามบ่ได้ครับ
ที่สามบ่ได้ย่างต่อพี่น้อง อ้าวมาพ้ออันที่สี่แล้วครับ
เป็นไงเนาะมาพูดไหม
ติดแท้อันที่สี่นี่บ่าวต้นอยู่ในสาพร้อม
เนาะ
น่ะเห็นบ่
โอ้
ได้บ่
โอ้ยได้หอดอีกระปูครับ
แม่นบ่
อีกระปูสามตัว
เออ
กุ้งก็ได้อยู่บ่หลาย
อืม มันสิหนีบกุ้งข่อยบ่ อืมได้กับปูสามตัวครับ กุ้งแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่น
นี่ครับกุ้ง ไปไปพ้ออันที่สี่เลยครับ นี่ครับอันที่ห้าครับสิเป็นแนวใดอ้าวปลาต้นหนึ่งสองสามยก
โอ้
โอ้ได้บ่
โอ้ก็พอได้ครับ
เออก็พอได้อยู่เนาะ
อืม
อืม
ได้อีกระปูอีกแล้วพี่น้อง
อืม ได้อยู่กับปูได้บ่หลายหรอกเนาะบ่าวต้นเฮาอัน
อืม
เครื่องมือทำกินประมาณมีประมาณสิบอันครับ
แม่นครับ ก็พอแล้วแล้วแล้ว
อืม
แล้วคาบเช้าอะ
แม่นแล้วครับเช้าพอได้ขัวเนาะ
อืม เนี่ยแม่หก
นี่ครับอันที่หกครับ
นี่ครับ
อืม
โอ้
ได้บ่เนาะ ได้บ่
กุ้ง <laughs> กุ้งบ่มีพี่น้อง
เออกุ้งตัวนี้บ่ได้ครับ
กุ้งนี่น้อยหน่อยนี่สองสามตัว
กุ้งน้อยหน่อย
มันทอดลงไปในสางนะมาพุ่มเนาะ
แม่น ได้สองสามตัวนะครับพี่น้อง
อืม
อันแรกอันนั้นคือได้หลายแต่พอต้น
เขาใส่อันใส่ในสางได้หลายได้บ่พุ่ม
อืม ไปไปเบิ่งอันที่สี่อันที่ห้ากันเลยครับที่หกอันที่เจ็ดไหม
นี่บ่ นี่อันที่เจ็ดบ่พุ่ม
อ่ะยามเบิ่งกันเลย
อึ๊บโอ้
ได้บ่
นี่ใส่ในสางกับพ่อได้อยู่ครับเนี่ย
อืมใช้ในสางก็พอได้อยู่พี่น้องนะ
อืมอืม
อ่ะ อ่ะหลายเติบไปเด้ว่าต้นเนาะ
อืม
อืม พอได้ก้อยอยู่เด้พี่น้องเอ้ย อ่ะเห็นบ่
แล้วเศร้าหมดแล้วพี่น้อง
แนวเศร้าเลย แฮงมีหลายแฮงได้หลายเนาะ
อืม
ครับอีกอันหนึ่งของฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งครับ
อันที่แปดแล้วมั้งมาพุ่ม
อืม โอ้ยอันนี้ก็ได้อยู่
โอ้อันนี้หลาย พุ่นโอ้ยอันนี้หลาย
อืมอันนี้ย่างหลายพี่น้อง
อืม
ที่เพิ่นเบิ่งเลย น่ะ <laughs> คือกล้วยครับ
<laughs> สิบ่ออก
โอ้ยพี่น้องกุ้ง
โอ้ย หลายเด้อนี่บ่าวพุ่มเลย้
โอ ย เหลือหลายเติบมันเนาะบ่าวต้นเนาะ
อืม
อืม
หลายเติบแล้ว
ไปไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง วิถีชีวิตชาวบ้านครับ
ไปครับบ่าวพุ่มหมูที่แต่ตากุ้งไหม
แม่นบ่มันเบิ่งจั่งใดบ่าวต้น
พุ่น ปาดเห็นบ่แดงๆเห็นบ่นั่นนั่นนั่นปาดโอ้ที่ละ
เอออุ้ย อุ
โอ้้ย
ย กุ้งแหมอีพ่ออีแม่เอ้ย
โอ้ที่กุ้งไหม หลายเลยบ่าวพุ่มเอ้ยมึงนั่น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 
อืมเกิดมาบ่เคยได้ใส่หลายปานนี้ โนี่ล่ะพี่น้องได้ถ้วยใหญ่อยู่
อืมได้เป็นถ้วยหมดแล้วครับ
อืม
อืม ข้าวหมูต้องซื้อก็ได้มาผมเอาขวดน้ำเฮ็ดเอา
กุ้งหน่อย เออเอาขวดน้ำเฮ็ดเอา
เดี๋ยวกลับมาสิเฮ็ดอยู่
มีอีกบ่ว่าต้น
ฮะ ยังอีกอยู่หุ่น
ยังอีกอันนึงแม่นบ่
อืม
ไปไปยามนำกันเลยครับพี่น้องเหลืออีกอันนึงครับ
นะครับ
นำบ่าวต้นไปเลยครับ เห็นบ่
เห็นไหมปุ่นกุ้งไหม
เออกุ้งมันออกไหม
อืมเขาเขาเขาใส่ตื้นโพด
เออใส่ตื้นโพด
อืมแต่ก็ยังได้อยู่แต่ได้บ่หลายนั่น
อืม
ปุ่นตรงเนี้ยกุ้ง
เออกุ้งออกอย่างหลายเลย
อืม
ใส่ตื้นเกินไปพี่น้อง อืม
อืม
อุ้ยได้หลายบ่พี่น้องเจ้าวะ
หลายเติบเด้อ
อืมเป็นไร
เอาหอยออกกันบ้าง
หอยหน่อยปล่อยไว้นะครับ อ้าวบาดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้เนาะครับบ่าวต้นฝากอีกอย่างแหน่จังหน่อยครับ
ครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ครับ
โอเคครับ
ให้
อีหยังก็
บอกว่ามีกำลังใจเห็นคลิปต่อไปนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง
นี่นะครับ กุ้งอ่ะ
YouTube ครับรักน้อยๆก็ให้รักนานๆครับมื้อนี้ถ่ายคลิปสองคลิปแล้วพี่น้องถ่ายคลิปแบบว่า มือมือมือต่อมือนะครับ แบบว่าจังไดล่ะบ่าวต้น
ฮะ
ถ่ายสองคลิปสองมือเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นคลิปสองมือ
เออสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ